สวัสดีครับนาทุกคน วันนี้เราก็อยู่หมายเดิมเราครับ หมายเดิมเมื่อวานนี้ ก็เล่นชะโดอยู่นี่มุมนี้ครับ ชะโดอยู่มุมนี้ มุมนี้ก็ จัดไป4 กิโลครับมุมนี้ วันนี้เรามาเฝ้าอีกครับมาตอนเย็นเนาะ มาหลังบ่าย 3ครับนาคนเนาะ หลังบ่าย 3 4ใกล้4 โมงแล้วเรามา เราก็ตีเบ็ดหน่อยนึง กัด2 ตัวแต่ไม่ได้ตัวสักตัวตี นี้เราก็เลยเอา หน้าไม้ยิงปลามา นี่ครับหมายเดิมเราเมื่อวานนี้ หมายที่เรายิงปลาโดใหญ่เมื่อวานนี้ นี่ครับ มันจะเป็นป่าไม้เนาะตรงนี้ จะเป็นป่าไม้นี่ จะเป็นหุบเขานะหุบเขาตรงนี้ครับนะคนนี้ มันจะเป็นหุบเขานี่น้ำมันไหลลงมานี่ มันจะเป็นป่าข้างล่างจะเป็นน้ำเนาะนะคน ข้างล่างจะเป็นน้ำครับข้างล่างเป็นน้ำ เราก็ยิงอยู่นี่ครับ นี่เรายืนเฝ้าอยู่ตรง หน้าผาป่ายางนี่ครับ ปลาก็จะออกจากมาจากป่านะครับป่าข้างในปลาเยอะครับปลาเยอะมีแต่ไซส์ใหญ่ๆ ชะโดก็เยอะปลานิลก็เยอะนะ เราได้ปลานิลมาแล้วครับนี่ อันนี้เราใช้หน้าไม้ยิงปลา นาต้อมฟิตออนเหมือนเดิมครับกระบอกเดิมเรานี่แหละครับ เราก็ได้มาแล้วนี่ครับ หนึ่งตัวครับ ปลานิลไซส์ใหญ่มากครับนี่ ไซส์ใหญ่เลยนี่ ปลานิล ตัวนี้ถ้าไม่โลครึ่งก็เกือบ2 โลครับนี่ ใหญ่มากครับ โอ้ ดูเทียบกับมือผม ยังใหญ่กว่ามือผมอีกครับนี่ ดูดิครับนี่ ใหญ่กว่ามือผมอีก เขียวเลยครับหนาคน เราก็ไม่ได้ตั้งกล้องไม่ได้อะไรเลยนี่ ใหญ่มากนี่ ครับ ดูสิ ความหนาอ้วนปักเลยพี่น้องนี่ หนาใหญ่มาก เฮ้ย เราไม่ได้ตั้งกล้องไม่ได้อะไรเลยในหุบเขาครับในนี้เรามาเฝ้า ชะโดครับ ดันเจอปลานิลครับปลานิลหนึ่งตัว นะครับนะคน วันนี้เราไม่แห้วครับมาเกือบ4 โมงแล้ว ไม่แห้วครับนึกว่าจะแห้วแล้วตีเหยื่อปลอมกัด2 ตัวไม่ได้สักตัวครับ นึกว่าจะแห้วเดี๋ยวไม่แห้วครับไม่แห้ววันนี้ ได้ปลานิลไซส์สวยๆมาหนึ่งตัวในหุบเขาเลยครับนี่ นี้เราก็มาป่ายางในหุบเขานะ เนินเขานี่เรามาเฝ้าดู เฝ้าไอ้ลาย ยังไม่เจอครับแต่กัดเปียดไป2 ตัวครับ ไม่ได้สักตัวไอ้ลาย นะครับยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ ฝากผลงานฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ